ยุติเรื่องไม่เพิกถอนสิทธิ์ที่ดินเขากระโดงบังเอิญตรงกับคำคัดค้านทนายชิดชอบก็อย่างที่บอกนะครับว่ามติเรื่องนะครับตามมาตราหกสิบเอ็ดที่ผ่านมานะครับของอธิบดีนะครับที่มีการตั้งตามมาตราหกสิบเอ็ดก็คืออธิบดีพรพจน์เพ็ญพาสเนี่ยนะครับในการไม่เพิกถอนเรื่องเนี่ยทำไมมันไปตรงเป๊ะกับคำคัดค้านของทนายชิดชอบไม่แน่ใจนะครับหนังสือที่สำนักงานที่ดินบุรีรัมย์นิเวศส่งไปถึงประชาชนผู้ครอบครองเอกสารสิทธิ์กับที่ดินการรถไฟบริเวณเขากระโดงซึ่งบัดนี้นะครับเขาอัดอั้นตันใจในความอยุติธรรมเป็นอย่างยิ่ง เพราะที่ดินของการรถไฟนะครับแห่งประเทศไทยที่มีการออกเอกสารสิทธิ์นั้นนสสาม นสสามกโฉนดครอบครองโดยกลุ่มนักการเมืองและเครือญาติของตระกูลชิดชอบจำนวน ยี่สิบ แปลงเนื้อที่รวม สองร้อยแปดสิบแปด ไร่ สองงาน สี่สิบเจ็ด ตารางวา ไม่โดนเพิกถอนเอกสารสิทธิ์นะครับแม้แต่แปลงเดียว นักสืบแกะรอยที่ดินเขากระโดงนะครับกับข้อต่อสู้คำคัดค้านในการถือครองสิทธิ์ในที่ดินของนักการเมืองชื่อดังพบว่ามีข้อต่อสู้ของทีมทนายความนะครับผู้รับมอบอำนาจจากตระกูลชิดชอบและผู้ที่เกี่ยวข้องที่ร้องไปล้วนแล้วแต่มีในทางตรงต่อคำวินิจฉัยยุติเรื่องไม่เพิกถอนเอกสารสิทธิ์ของกรมที่ดินแทบทั้งสิ้นเอ๊ะมันแปลกไหมล่ะ หนังสือกรมที่ดินที่มทศูนย์ห้าหนึ่งหกจุดสองวงเล็บสองทับสองสองหนึ่งหกสองลงนามโดยพรพจน์เพ็ญพาสอธิบดีกรมที่ดินเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ที่แจ้งไปยังการรถไฟแห่งประเทศไทยว่าคณะกรรมการสอบสวนมีมติเป็นเอกฉันท์เห็นสมควรไม่เพิกถอนหรือแก้ไขหนังสือแสดงสิทธิ์ในที่ดินการรถไฟบริเวณแยกเขากระโดงเนื่องจากการรถไฟแห่งประเทศไทยไม่มีหลักฐานเป็นที่ยุติว่าที่ดินดังกล่าวเป็นของการรถไฟจึงเห็นยุติเรื่องมติดังกล่าวทำให้คนไทยตาแจ้งกันทั้งประเทศว่านิติกรรมถูกอำพรางโดยอำนาจบารมีและความกลัวทั้งทั้งที่ในช่วงเดือนกันยายน สองห้าหกหก สำนักงานที่ดินบุรีรัมย์นิเวศได้มีหนังสืออย่างน้อยสองฉบับแจ้งไปยังประชาชนในตำบลอีสาน เรื่องการเพิกถอนหนังสือแสดงสิทธิ์ในที่ดินไปยังบุคคลที่ครอบครองที่ดินที่ออกทับที่ของการรถไฟแห่งประเทศไทยบริเวณแยกเขากระโดงแล้วและเปิดโอกาสให้ทุกคนที่ครอบครองเอกสารสิทธิ์ที่ถูกเพิกถอนทำหนังสือคัดค้านมายังประธานคณะกรรมการสอบสวนภายใน สามสิบ วัน ไม่น่าเชื่อใช่ไหมนักสืบชรโคมขอคัด นับรอกข้อความบางตอนของหนังสือที่สำนักงานที่ดินนิเวศส่งไปถึงประชาชนผู้ครอบครองเอกสารสิทธิ์ทับที่ของการรถไฟแห่งประเทศไทยบริเวณเขากระโดงซึ่งบัดนี้เขาอัดอั้นตันใจในความ อยุติธรรมเป็นอย่างยิ่ง หนังสือดังกล่าวระบุว่าด้วยปรากฏว่าโฉนดที่ดินเลขที่ ห้า สี่ศูนย์แปดสี่ ตำบลอีสาน อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งออกสืบเนื่องจากหลักฐานแบบแจ้งการครอบครองที่ดินสคหนึ่งเลขที่หนึ่งเก้าสามหมู่ที่หนึ่งตำบลอีสานอำเภอเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์เป็นโฉนดที่ดินที่ออกไปโดยคลาดเคลื่อนหรือไม่ชอบด้วยกฎหมายเนื่องจากออกในที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทยตามพระราชบัญญัติกฤษฎีกากำหนดเขตสร้างทางรถไฟหลวงต่อจากนครราชสีมาอุบลราชธานีลงวันที่แปดพฤศจิกายนพุทธศักราชสองสี่หกสองถ้าว่าพอเป็นการครอบครองของผู้มีอำนาจกรมที่ดินที่เป็นหน่วยงานของรัฐกับง่อยเปี้ยเสียขาไร้ราคาซึ่งการดำเนินการอย่างเป็นธรรมและเท่าเทียม เพราะที่ดินของการรถไฟที่มีการออกเอกสารสิทธิ์เป็นนสสาม นสสามกโฉนดครอบครองโดยกลุ่มนักการเมืองและเครือญาติในตระกูลชิดชอบจำนวน ยี่สิบ แปลงเนื้อที่รวม สองร้อยแปดสิบแปด ไร่ สองงาน สี่สิบเจ็ด สี่จุดเจ็ด ตารางวาไม่ได้โดนเพิกถอนเอกสารสิทธิ์แม้แต่แปลงเดียวทั้งทั้งที่คำพิพากษาของศาลฎีกาศาลอุทธรณ์ภาคสามและคำพิพากษาของศาลปกครองกลางระบุชัดเจนว่าเป็นการออกเอกสารสิทธิ์ทับที่ของการรถไฟกรมที่ดินอธิบดีกรมที่ดินมีหน้าที่ดำเนินการเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ในที่ดินทุกแปลงที่บุกรุกที่ดินของการรถไฟบริเวณเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์อะไรคือสิ่งที่ดลใจให้คณะกรรมการสอบสวนตามมาตราหกสิบเอ็ดแห่งประมวลกฎหมายที่ดินสองชุดจึงตัดสินใจยุติเรื่องและไม่เพิกถอนเอกสารสิทธิ์ คณะการสอบสวนชุดแรกตั้งขึ้นตามคำสั่งที่ หนึ่งหนึ่งเก้าห้าทับสองห้าหก ลงวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองห้าหก เพื่อพิจารณาหนังสือแสดงสิทธิ์ที่ออกทับที่ดินของการรถไฟบริเวณแยกเขากระโดงตำบลเสม็ดอำเภอเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์จำนวน สองร้อยเก้าสิบ ฉบับจำนวน สี่ คนลงนามโดยวสันต์สุภาภารองอธิบดีซึ่งได้รับมอบหมายจากอธิบดีกรมที่ดินคนแรกผู้ตรวจราชการเขตราชการที่ สิบสามชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์และสำนักงานที่ดินเขตบางขุนเทียนเทียนทองอัศวมหาศักดาทวีศักดิ์ทรงอยู่วัชระมาลัยมาศเป็นประธานกรรมการคนที่สองนายอำเภอเมืองบุรีรัมย์ปี สองห้าหกหก นายอำเภอเกียงศักดิ์สมจิตปี สองห้าหกเจ็ด นายอำเภอริวกันวรินทร์นะครับเหมืองแก้วตุลาคม สองห้าหกเจ็ด นายอำเภอคลำเขื่อนพระนชัยคนที่สามกอง นายกองค์การบริหาร ส่วนตำบลเสม็ดนายกอบตธนกรนวลพริ้งสองห้าหกสี่จนถึงปัจจุบันคนที่สี่นะครับหัวหน้านายทะเบียนสำนักงานที่ดินจังหวัดบุรีรัมย์นายนนทวัฒน์นาคนวลคณะกรรมการสอบสวนชุดที่สองตามคำสั่งที่ ตั้งคณะกรรมการสอบสวนตามมาตราในหกหนึ่งประมวลกฎหมายที่ดินชุดที่สองเลขที่ หนึ่งหนึ่ เก้าหก ทับ สองห้าหก ลงวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองห้าหกหก เพื่อพิจารณาหนังสือแสดงสิทธิทับที่ของการรถไฟบริเวณแยกเขากระโดงตำบลอีสานอำเภอเมืองบุรีรัมย์จำนวน สี่ คน ลงนามโดยวสันต์สุภาภารองอธิบดีคนเดิม คนแรกหัวหน้าผู้ตรวจการกรมที่ดิน สิบแปด มกราคม สองห้าหกเจ็ด ว่าที่ร้อยตรีสมศักดิ์สันประเสริฐเป็นประธานกรรมการ คนที่สองนายอำเภอเมืองบุรีรัมย์ปี สองห้าหกหก นายอำเภอเกียงศักดิ์สมจิตปี สองห้าหกเจ็ด นายอำเภอริวกันวรินทร์เหมืองแก้ว ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด นายอำเภอคำเขื่อนพระณชัย คนที่สามนายกเทศมนตรีตำบลอีสาน นายสุพจน์สวัสดิ์พุทธาหัวหน้าทีมกลุ่มเพื่อนเนวิน คนที่สี่หัวหน้ากลุ่มงานวิชาการที่ดินสำนักงานที่ดินจังหวัดบุรีรัมย์นางพรชิพานาควชิระเป็นกรรมการและเลขานุการในการสอบสวน คณะกรรมการชุดที่สองทำหน้าที่สอบสวนในที่ดินที่ออกโฉนดนสสามกทับที่ดินรถไฟในตำบลอีสานที่เป็นของกลุ่มตระกูลชิดชอบราว แปดถึงเก้า แปลงและที่ดินที่ออกเอกสารสิทธิ์มีปัญหาเป็นโฉนด หกสิบเอ็ด ฉบับนสสามก ยี่สิบแปด ฉบับหนังสือแสดงสิทธิ์ แปดสิบเก้า ฉบับที่มีการแบ่งเป็นหนังสือแสดงสิทธิ์ในที่ดิน หกร้อยสิบหก ฉบับและที่ดินที่อาจจะมีการออกเอกสารสิทธิ์คลาดเคลื่อนอีกกลุ่มรวมแล้ว เจ็ดร้อยกับห้า ฉบับแทบไม่น่าเชื่อว่าคณะกรรมการสอบสวนทั้งสองชุดมีมติเป็นเอกฉันท์ยุติเรื่องเห็นควรไม่เพิกถอนหรือแก้ไขหนังสือแสดงสิทธิ์ในที่ดินรถไฟบริเวณแยกเขากระโดงเหมือนกันเป๊ะ อะไรหรือที่ทำให้คณะกรรมการสอบสวนทั้งสองคณะ และคณะกรรมการและอธิบดีกรมที่ดินจึงให้เหตุผลในการตัดสินออกคำสั่งทางปกครองว่าเมื่อพิจารณาผลการสอบสวนประกอบกับความเห็นของคณะกรรมการสอบสวนซึ่งเห็นว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยไม่สามารถนำพยานหลักฐานมาแสดงให้เป็นข้อยุติว่าเป็นที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทยรวมถึงตำแหน่งที่ตั้งขอบเขตที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทยผลการสอบสวนของคณะกรรมสอบสวนปรากฏว่าการออกโฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์ในท้องที่ตำบลเสม็ดและตำบลอีสานอำเภอเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์ได้ดำเนินการไปตามขั้นตอนและวิธีการกฎหมายกำหนด ดังนั้นจึงไม่มีพยาน หลักฐานปรากฏชัดแจ้งเพียงพอให้รับฟังได้ว่าได้มีการออกโฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์ไปโดยคลาดเคลื่อนหรือไม่ชอบด้วยกฎหมายที่อธิบดีกรมที่ดินหรือผู้ที่อธิบดีกรมที่ดินมอบหมายจะใช้พิจารณาเพิกถอนหรือแก้ไขตามในมาตรา สิบสอง แห่งกฎกระทรวงกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการในการสอบสวนและการพิจารณาเพิกถอนหรือแก้ไขการออกโฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์การจดทะเบียนสิทธินิติกรรมและการจดแจ้งตามเอกสารทะเบียนและความคลาดเคลื่อนหรือไม่ชอบด้วยกฎหมายพศสองห้าห้าสามจึงเห็นยุติเรื่องในกรณีนี้ เชอร์ล็อกโฮมได้ใช้วิชานักสืบแกะรอยที่ดินเขากระโดงกับข้อต่อสู้คำคัดค้าน ในการถือครองในที่ดินของ นักการเมืองชื่อดังพบว่ามีข้อต่อสู้ของทีมทนายความผู้รับผิดชอบอำนาจของตระกูลชิดชอบและผู้ที่เกี่ยวข้องที่ร้องไปล้วนแต่มีในทางตรงต่อคำวินิจฉัยยุติเรื่องไม่เพิกถอนเอกสารสิทธิ์ของกรมที่ดินแทบทั้งสิ้น คนแรกนายชนินแก่นอิรันทนายความผู้รับผิดชอบอำนาจของตระกูลชิดชอบผู้ที่เกี่ยวข้อง ได้ทำหนังสือถึงประธานกรรมการสอบสวนตามคำสั่งอธิบดีกรมที่ดินที่ หนึ่งหนึ่งเก้าห้า ขีดหนึ่งหนึ่งเก้าหก อ่าและหนึ่งหนึ่งเก้าหกนะครับทับสองห้าหกเพื่อคัดค้านการเพิกถอนแสดงสิทธิ์ในที่ดินมีดอกที่สองนะครับทีมทนายความได้ระบุว่าการที่คณะกรรมการสอบสวนระบุว่าโฉนดที่ดินบริเวณแยกเขากระโดงตำบลอีสานอำเภอเมืองบุรีรัมย์ทุกแปลงที่ออกไปสืบเนื่องจากหลักฐานแบบการแจ้งครอบครองที่ดินสคหนึ่งเป็นเอกสารสิทธิ์ที่ไม่ออกไปโดยคลาดเคลื่อนหรือไม่ชอบด้วยกฎหมายซึ่งเพิกถอนถูกต้องตามมาตราหกสิบเอ็ดนั้นในฐานะผู้ถือกรรมสิทธิ์ในที่ดินบริเวณตำบลอีสานอำเภอเมืองบุรีรัมย์โดยสุจริตและโดยชอบด้วยกฎหมายไม่อาจเห็นพ้องกับคำสั่งของคณะกรรมการสอบสวนตามความเห็นของคณะกรรมการกฤษฎีกาคณะที่เจ็ดเรื่องเสร็จที่ หนึ่งศูนย์หกทับสองห้าสี่หนึ่ง ได้เนื่องจากเป็นคำวินิจฉัยที่คลาดเคลื่อนต่อเหตุผลข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายหลายประการและขอคัดค้านการเพิกถอนโฉนดที่ดินดังกล่าว ทีมทนายบุรีรัมย์นิเวศได้ทำหนังสือแจ้งคัดค้านมายังประธานคณะกรรมการสอบสวนทั้งหมดสิบข้อนักสืบชนุพงศ์ขอบอกว่าคำคัดค้านแต่ละข้อนะครับล้วนอิงแอบกับข้อมูลของกรมที่ดินชนิดที่คนนอกและชาวบ้านทั่วไปยากที่จะรู้อาทิ ในปีสองห้าไอ้สองสี่ห้าหนึ่งในการก่อสร้างทางรถไฟสายนครราชสีมานายแอร์ไวเลอร์เจ้าของ เจ้ากรมรถไฟได้ขอมีการประกาศพระราชประกาศพรดกำหนดเขตสร้างทางรถไฟสายนครราชสีมาข้างซ้ายยี่สิบวาข้างและข้างฝาสามสิบวาแต่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำรัสเห็นว่านะครับ ด้านข้างฝาที่กำหนดเขตไว้สามสิบวามากเกินไปต้องการทำให้เกิดความยากลำบากกับประชาชน เจ้าของที่ดินมากจนเกินไปจึงโปรดเกล้าให้แก้ไขกำหนดแนวเขตไว้ข้างละยี่สิบวาตลอดสายส่วนที่ดินซึ่งไม่มีเจ้าของตามพรดสร้างกลางรถไฟสายนครราชสีมาที่กำหนดเป็นเขตทางรถไฟข้างละห้าเส้นหรือสองร้อยเมตรนั้นมากเกินฝ่าความต้องการบำรุงทางรถไฟและจะเป็นการตัดประโยชน์ความเจริญในท้องถิ่นเพราะประชาชนสามารถจับจองบำรุงที่ดินให้เป็นประโยชน์ได้ จึงทรงมีพระราชดำรัสให้กำหนดเขตสร้างทางรถไฟข้างละยี่สิบวาตลอดสายและให้ยกเลิกกำหนดเขตที่ดินซึ่งไม่มีเจ้าของข้างละห้าเส้นหรือสองร้อยเมตรต่อมาข้าหลวงที่ดินกรมรถไฟได้แจ้งให้ประชาชนที่มีที่ดินตามที่ทางรถไฟ สายนครราชสีมาทราบโดยทั่วกันเขตที่ดินของกรมรถไฟนั้นมีกำหนดตามทางรถไฟข้างละ ยี่สิบ วา และที่ตรงสถานีข้างละ สี่สิบ วา อันเป็นการดำเนินการตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ปรากฏตามหนังสือโยธาธิการที่ หนึ่งสามเก้าทับสองศูนย์หนึ่งสาม ลงวันที่ สี่ กันยายน สองสี่ห้าหนึ่ง และแจ้งความค่าหลวงที่ดินลงวันที่ สิบสอง เมษายน สองห้าสี่สอง จากข้อเท็จจริงดังกล่าวข้างต้นจะเห็นได้ว่าในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประเทศไทยยังคงใช้ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ซึ่งพระมหากษัตริย์มีอำนาจสูงมีอำนาจเด็ดขาดสูงสุดและและดำรัสของพระมหากษัตริย์ถือเป็นกฎหมายเด็ดขาด เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระราชดำรัสไม่ต้องการการก่อสร้างทางรถไฟหลวงกระทบกับประโยชน์ของราษฎรจึงทรงมีพระราชดำรัสให้กำหนดเขตสร้าง รถไฟข้างละ ยี่สิบ วาตลอดสายและให้ยกเลิกกำหนดนะครับที่ดินซึ่งไม่มีเจ้าของข้างละห้าเส้นหรือสองร้อยเมตรเพื่อเป็นประโยชน์ประชาชนสามารถจับจองและใช้ประโยชน์ที่ดินสร้างความเจริญแก่บ้านเมืองต่อไปพระราชบัญญัติดังกล่าวจึงถือเป็นกฎหมายเด็ดขาดผู้ใดฝ่าฝืนไม่ได้ดังนั้นแนวเขตที่ดินของการรถไฟนั้นนะจึงจะต้องกำหนดเขตสร้างทางข้างละ ยี่สิบ วาและตรงสถานีข้างละ สี่สิบ วาประ ประกาศกำหนดเป็นอย่างอื่นต้องได้รับพระราชบรมราชานุญาตจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเท่านั้น แต่ที่ร้ายเหลือและเป็นตัวชี้วัดสู่การไม่เพิกถอนอยู่ที่เหตุผลในการคัดค้านข้อที่สิบเพราะทีมทนายชรินทร์แก่นหิรัญ คัด คัดค้านเหมือนรู้ธงเพราะร้องไปที่คณะกรรมการนะครับสวนยุติถอนสิทธิที่ดินสาระใจความของคำคัดค้านอ่านแล้วต้องสะดุ้งเพราะด่าศาลไปเต็มๆข้อความคำคัดค้านข้อที่สิบระบุว่าเมื่อพิจารณาจากข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายที่กล่าวมาทั้งหมดจะเห็นได้ว่าคำพิพากษาของศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์และศาลฎีกาในคดีหมายเลขดำที่ สองศูนย์เจ็ดหนึ่งทับสองห้าห้าสี่ คดีหมายเลขแดงที่ ห้าเก้าสองทับสองห้าห้า ระหว่างชาวบ้านบุรีรัมย์จำนวน สามสิบห้า รายโจทก์กับการรถไฟแห่งประเทศไทยจำเลยเป็นคำพิพากษาที่คลาดเคลื่อนต่อเหตุและผลและข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายหลายประการและรับฟังพยานหลักฐานที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายไอ้ยาตายแล้วเอาเฮียยังไม่หนำใจยังมีคำพิพากษาดังกล่าวไม่มีผลผูกพันนะครับผู้ซึ่งเป็นบุคคลภายนอกที่มีสิทธิ์ดีฝ่าการรถไฟแห่งประเทศไทยเนื่องจากผู้ที่มีสิทธิ์ตามโฉนดที่ดินอันเป็นเอกสารสิทธิ์ที่ออกมาโดยชอบด้วยกฎหมายตามมาตรา หนึ่งสี่ห้า แห่งประมวลกฎหมายวิธีการพิจารณาความแพ่งซึ่งมาตรา สามสิบเจ็ด แห่งรัฐธรรมนูญพศสองห้าหกศูนย์รับรองและคุ้มครองไว้อาศัยข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายเบื้องต้นข้าพเจ้าขอกราบเรียนว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยไม่ใช่เจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินบริเวณแยกเขากระโดงซึ่งเป็น ถึงซึ่งรวมถึงนับตามโฉนดที่ดินที่ได้แนบมาด้วย ข้อกล่าวอ้างในกรรมสิทธิ์ของการรถไฟประเทศไทยล้วนจะเป็นความเท็จทั้งสิ้นและความเห็นของคณะกรรมการกฤษฎีกาคณะกรรมการร่างกฎหมายที่เจ็ดเรื่องแล้วเสร็จที่ หนึ่งศูนย์หกทับสองห้าสี่หนึ่ง เป็นคำวินิจฉัยที่คลาดเคลื่อนต่อเหตุผลและข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายคณะกรรมการสอบสวนจึงไม่อาจนำความกล่าวอ้างดังกล่าวมาเป็นเหตุผลในการเพิกถอนตามโฉนดที่แนบมาด้วยจึงขอให้คณะกรรมการสอบสวนได้โปรดมีคำสั่งไม่เพิกถอนโฉนดที่ดินที่แนบมาและมีคำสั่งยุติเรื่องในกรณีนี้ด้วยช่างบังเอิญจริงๆที่ ขอคัดค้านคำคัดค้านของตระกูลชิดชอบเหมือนคำตัดสินของกรมที่ดินเป๊ะไม่รู้ว่าคำคัดค้านของทนายตระกูลชิดชอบชี้นำหรือคำตัดสินของคณะกรรมการสอบสวนทำตาม เพราะเนื้อหาตามหนังสือที่พรพจน์เพ็ญพาสอธิบดีกรมที่ดินได้ทำหนังสือแจ้งเรื่องการเพิกถอนหนังสือแสดงสิทธิที่ดินออกทับซ้อนที่ของการรถไฟแห่งประเทศไทย จึงมีเนื้อหาสรุปได้ว่าคณะกรรมการสอบสวนมีมติเอกฉันท์เห็นควรไม่เพิกถอนหรือแก้ไขหนังสือแสดงสิทธิ์ในที่ดินบริเวณแยกเขากระโดงเนื่องจากการรถไฟไม่มีหลักฐานอันเป็นข้อยุติว่าที่ดินดังกล่าวเป็นของการรถไฟจึงเห็นการให้ยุติเรื่องกรณีนี้เหมือนกันเป๊ะราวกับนัดไว้ไม่มีผิดเฮ้อเวรกรรมประเทศไทยอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับเกี่ยวกับเขากระโดงครับว่าคณะกรรมการตามมาตราหกสิบเอ็ดกับทนายที่คัดค้านเหมือนกันเป๊ะครับ